สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนีรชา หมื่นหาวงศ์ อยู่ชมหนึ่งทับหนึ่ง รหัส ศูนย์หนึ่งเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อยู่ในหน่วยวัสดุไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อุปกรณ์ที่จะมานำเสนอคือตัว ไอ ซี ค่ะ ไอ ซี ย่อมาจาก Integrated Circuit เรียกว่าวงจรรวมหรือวงจรเบ็ดเสร็จ เป็นการนำเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มารวมในแผงวงจรขนาดเล็กค่ะ เช่น ตัวต้านทาน ตัวเก็บบรรจุ ไดโอด ทรานซิสเตอร์ และอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ เอามาย่อส่วนขนาดให้เล็กลง แล้วก็เอามาต่อในวงจรแผงขนาดเล็กค่ะ ไอ ซี มีสองชนิด ชนิดที่หนึ่งคือ ไอ ซี แบบอนาล็อก เป็นการขยายสัญญาณและควบคุมแรงดัน ชื่อว่า Op Amp ค่ะ แบบที่สอง แบบดิจิตอล เป็น ไอ ซี ที่ทำหน้าที่ในการสวิตช์ทางดิจิตอลและไมโครโปรเซสเซอร์ ไอ ซี เป็นแผงวงจรขนาดเล็กที่ถูกอัดด้วยพลาสติกแข็ง เพื่อไม่ให้ป้องกันวงจรข้างในเสียหายค่ะ จะมีขาโลหะยื่นออกมาเพื่อนำไปใช้งานต่อ นิยมใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์ นิยมใช้อย่างแพร่หลายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวงจรขนาดเล็กที่นำไปใช้งานได้หลายอย่าง เช่น นำไปใช้งานในโทรศัพท์ วิทยุ โทรทัศน์ แท็บเล็ต ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ